นายเด็กชายวัย สิบสาม ปี เป็นเด็กที่ชอบเล่นเกมและดูวิดีโอดึกๆ คืนหนึ่งเขานั่งเล่นเกมบนเตียง แม้จะง่วงแต่ก็ฝืนเล่นต่อไป นายหาว อีกแค่ตาหนึ่งเอง เดี๋ยวค่อยนอนก็ได้ นาฬิกาบอกเวลาตีสองครึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้นนายมาสายและดูอ่อนเพลียมาก เพื่อนพูดนายเป็นอะไรหรือเปล่า หน้าดูไม่สดชื่นเลย นายงัวเงีย เมื่อคืนเล่นเกมดึกไปหน่อย ในห้องเรียนนายพยายามตั้งใจฟังครูสอน แต่เปลือกตาก็หนักขึ้นเรื่อยๆ ครูพูดนายตื่น นายสะดุ้ง ครับครับ ทั้งห้องหัวเราะเบาๆ นายรู้สึกอายสุดๆ ช่วงบ่ายนายรู้สึกเวียนหัวและไม่มีแรงจะเล่นกับเพื่อนๆ เพื่อนพูดนายไปเล่นบอลกัน นายบอกขอผ่านก่อนรู้สึกเพลียๆ เขาเริ่มรู้แล้วว่าการอดนอนส่งผลกระทบต่อร่างกายจริงๆ ตอนเย็นแม่สังเกตเห็นว่านายดูอิดโรยจึงเข้ามาคุยด้วย แม่พูดนายแม่เห็นลูกนอนดึกทุกคืนเลย มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ นายถอนหายใจ แต่ผมแค่เล่นเกมเอง แม่พูดร่างกายต้องการพักผ่อนเหมือนโทรศัพท์ที่ต้องชาร์จแบต ถ้าลูกไม่ชาร์จ พรุ่งนี้จะมีแรงเรียนหรอ นายนิ่งไป เริ่มคิดตามที่แม่พูด คืนนั้นนายตัดสินใจวางโทรศัพท์เร็วกว่าปกติและเข้านอนตรงเวลา นายยิ้ม ลองดูสักครั้งก็ได้ เขาปิดไฟหลับลงอย่างสบายใจ เช้าวันรุ่งขึ้นนายตื่นมาพร้อมความสดชื่นและมาถึงโรงเรียนตรงเวลา เพื่อนเฮ วันนี้ดูสดใสดีนะนาย นายหัวเราะ ก็ได้นอนเต็มอิ่มไง ตอนเรียนสมองของนายปลอดโปร่งทำให้เข้าใจบทเรียนได้ง่ายขึ้น ตอนบ่ายเขาก็มีแรงเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน นายคิดในใจ การพักผ่อนเต็มที่มันดีแบบนี้เอง ข้อคิดของเรื่อง ถ้าเราพักผ่อนให้เพียงพอ เราจะมีพลัง มีสมาธิ และใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่